ปลาชะโดเขื่อนสิรินธรครับ ตอนยิงบ่ได้ถ่ายครับมันเหมือดครับเหลี่ยมคิ้ว ทะลุออกแก้ม ครับแผล ผลงาน HB หัวแดงครับ ทะลุออกแก้มครับ เขาเหลี่ยมคิ้ว มาเบิ่งน้ำหนักกันครับ4 โลกว่าครับ จังหวะยิงบ่ได้ถ่ายครับ มันมืดครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ ครับมาเบิ่งตัวหน่อยกันครับ ตัวหน่อยก็2 โล 3 ขีดครับ กำลังคั่วครับ ผลงาน SB หัวแดงคือกันครับ กระดานหัวครับแตกนอกเลยครับ นอกเลยครับ โอเคครับ น้ำหนักรวมครับ 6 กิโล 7 ขีดครับผม ครับ จะดูเขื่อนสิรินธรครับ โอเคครับ